สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ห้าเก้าแปด พารวยนะครับสำหรับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์ของวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่เท่าใดแล้วมื้อนี้ วันอาทิตย์นะครับ จะมี สูตรมาฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะ จะมีสูตรมาฝาก เอฟ ซี กันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ จะเป็นสูตรใดนั้นมาเบิ่งพร้อมๆกันครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาเบิ่งสูตรในงวดวันที่ ที่จะออกวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า นะครับ วันตรงกับวันศุกร์นะครับเอา มาเบิ่งว่าสูตรของวันศุกร์ประจำ เดือนกรกฎาคมนี่มีตัวเลขแนวทางตัวใดบ้างนะครับ บ่รู้ว่าเห็นชัดบ่น้อครับ เอฟ ซี สะท้อนไหมครับสะท้อนกลับไหม นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางที่อยู่ในสูตรนะครับ นี่ครับ เป็นสูตรโบราณนะครับ ก็มี เห็นนะครับ มีหกมีเก้ามีสองมีห้ามีศูนย์มีหกนะครับ มี ห้ามีศูนย์มีหก มีสามมีเจ็ดนะครับสำหรับหกมีสองตัวแอดก็เลยตัดออกให้ตัวหนึ่งนะครับ หกมีซ้ำกันสองตัวตัดออกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เลขสองนะครับเด้อเก้าเกินนะครับจนเลขสองบ่ค่อยชัดแล้วนะครับ เลขสองจะบ่ค่อยชัด สำหรับสูตรวันศุกร์นะครับ หก เก้าสอง ห้าศูนย์หกตัวตัดออกนะครับ แล้วก็สามเจ็ดนะครับ สำหรับสูตรนี้ ลองเบิ่งว่าในสูตรนี้จะเข้าอีกบ่นะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกห้านะครับเอาบัดนี้มาเบิ่งในตัวสูตรกันเลยนะครับ ขยายความในสูตรนะครับ เห็นชัดกันบ่น้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับขยายแป๊บหนึ่ง ชัดเจนบ่ครับ สูตรเด็ดโบราณนะครับวัน วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกห้าในตารางก็มีเก้ามีสอง มีห้า มีศูนย์มีหกนะครับ มีสามมีเจ็ดหกตัวนี้ตัดออกนะครับเพราะว่าซ้ำกันนะครับ จับคู่สามตัวให้ก่อนนะครับห้าสามเก้า สองเก้าห้านะครับสองเก้าห้า สองเจ็ดห้า นะครับ สองห้าสาม สองหกเจ็ดสองหกเจ็ดนะครับ คือแอดจะจับจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับในวันนี้หรือว่า เอฟ ซี จะจัด จัดขึ้นบนได้นะครับเจ็ดสามห้าประมาณนี้ เจ็ด หกเก้า หรือว่า หกเก้าห้าหก เก้าเจ็ดอย่างประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงนี้แอดจะจับข้างบนลงข้างล่างอย่างเดียวนะครับในวันนี้นะครับ สำหรับสูตรสามตัว ต่อมานะครับ มาเบิ่งเลขเด่นนะครับเด่นในงวดนี้คือเด่นศูนย์เด่นเจ็ดเด่นหกนะครับ ตัวประกบมีสามมีห้ามีสามมีเก้านะครับ แต่ว่าในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ จะมีสูตรดับบนนะครับกะลองเบิ่งว่าจะดับแทบบอนะครับดับบน ดับบนมีสอง นะครับมีสอง กับเก้านะครับจะอยู่บอนะครับ ดับบนสองกับเก้านะครับ แต่ว่ามีสิทธิ์มาออกล่างได้นะครับดับบนมีสองกับเก้า กะลองเบิ่งได้ครับเด้อสำหรับสูตรนี้แต่ว่าแอดบ่ได้ลงให้นะครับเพราะว่าสมุดเหลือหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับ จับคู่สองตัวนะครับที่นี่จับคู่สองตัวมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า มีสองศูนย์ก็จะเป็นตัวกราฟกันก็เลยเป็นหลายตัวเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับแล้วก็มีสองห้า สองเก้า สามศูนย์ สามเจ็ดตัวนี้สามเจ็ดเดี๋ยว เป็นตัวเด่นคือกันนะครับเด้อ ตัวเน้นๆคือกันนะครับ สำหรับสามเจ็ดนะครับ สามเจ็ด สามเก้า สามเก้านี่ถามมามาได้มาล่างนะครับ เพราะว่าดับบนเก้านะครับ แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับห้าเก้านี่ก็มีสิทธิ์มาล่างได้แต่ว่า บ่น่าจะมาบนนะครับเนาะลองมองว่าจะดับอยู่บ่นะครับสำหรับเก้า เก้าบนนะครับแล้วก็มีหกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เก้าสอง เก้าสองตัวนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวตัดให้เลยนะครับ ตัดออกเลยเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับให้เหลือน้อยตัวลง เก้าหก เก้าหก ก็ออกไปแล้วตัดเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขออนุญาตตัดเลยนะครับ ให้เหลือน้อยตัวลงนะครับ แล้วก็เก้าเจ็ด เจ็ดหก นะครับเก้าเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดหกนี่จะให้เป็นตัวกันนะครับเด้อหรือ เอฟ ซี มักชอบจะเอาเป็น ตัวเด่นเลยก็ได้นะครับสำหรับเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับ ก็คือ สองตัวนี้ใน สูตรสองตัวนะครับจะวงกลมให้อยู่ที่ศูนย์ห้า สองเก้า สามศูนย์กลับน้ำเลยเด้อครับเด้อ กลับด้วยนะครับ สามศูนย์สามเจ็ด สามเก้า ห้าสาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ก็กลับให้พร้อมแล้วนะครับก็เลยเป็นหลายตัวนะครับ ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า ตัวนี้ก็ วงกลมให้ที่ห้าเก้าเก้าเจ็ด ตัวรองคือ เจ็ดหก หกเก้าเก้าหกออกไปแล้วตัดเลยนะครับขออนุญาตตัดนะครับหรือว่า เอฟ ซี จะจัดหมดก็จัดได้นะครับ แต่ว่าอยากขอตัดออกนะครับคือตัดออกสามหางนะครับสามหาง จะเหลืออยู่ที่สิบหกหางนะครับ จะเหลือที่สิบหกหาง สิบหกหางนี่นะครับก็วงกลมให้แล้วก็คือเหลืออยู่สองหางสี่หางหกหาง แปดหางนะครับเหลือแปดหาง หางที่เก้าก็คือตัวกันนะครับ ไม่แน่นะครับตัวกันอาจจะเป็นตัวเด่นได้นะครับ เอา แปดในแปดหางนี่นะครับให้กลับพร้อมนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับให้กลับด้วยแปดหางก็เป็นสิบหกหางนะครับ ถ้าเข้าบนล่างบ่ขาดทุนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับเพราะว่า ในสูตรนี้มักจะเข้าบนเข้าล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาก็เช่นกันนะครับก็มักจะเข้า บางครั้งเข้าบนเข้าล่างบางครั้งเข้าทั้งสามตัวพร้อมนะครับแต่ว่าก็คือว่าแหละเนาะครับเนาะ เอฟ ซี บางท่านว่า เอาผู้คำนวณสูตรคำนวณได้ถูกคักปานนั้น ได้หลายงวดปานนั้นน่าจะรวยแล้ว แต่ว่ากลับบ่รวยเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับเพราะว่า บางครั้งนะครับคำนวณออกไป ส่งแต่ใน คลิปออกไปเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่ได้ลงทุนนะครับ ก็ เลยบ่รวยน้ำเพิ่นจักเทื่อนะครับ บางครั้งก็บ่มีทุนนะครับแทบจะบ่มีฮอดเงินเติมน้ำมันเนาะครับเนาะแอดก็บ่รู้ว่า มันจะออกนะครับแต่ว่าก็คำนวณให้ เอฟ ซี เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แต่ว่าสรุปแล้วก็ออกจริงๆนะครับ ในงวดนี้แอดก็จะถือโอกาสจัดไปจักเล็กจักน้อยเพราะได้เป็นค่าน้ำมัน ไป หาถ่ายทำคลิปมาให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี ชมเนาะครับ คอนเทนต์ของแอดจะเบาๆแต่ว่า เข้าจริงๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับบ่กล้าที่จะคอมเมนต์แห้งเกินนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี บางท่านจะว่าเอ้ยได้ขนาดนั้นรวยแล้ว ได้ขี่รถคันใหม่แล้ว นะครับแต่ว่า ก็คือว่านี่แหละครับคือแอดว่านี่แหละถูก คำนวณถูกนะครับแต่ว่าบ่ได้จัดบ่ได้ซื้อก็เลยบ่ได้นะครับ บางครั้งก็จัดบางครั้งก็ทุนหน่อยจัดหน่อยนะครับอย่างเช่นแปดตัว บังเอิญแอดไปตัดออกนะครับสมมุติว่าแอดตัดออกสี่หาง แต่ว่าบังเอิญมาออกที่สี่หางนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าตัดไฟนี่สี่หาง แต่ดันมาออกไฟที่บ่เอาสี่หางอย่างนี้ก็มีส่วนนะครับเพราะว่าทุนหน่อยนะครับเนาะ ก็ประหยัดทุนนะครับเพื่อไปเติมน้ำมูกน้ำมันไป สอแสวงหาคลิปมาฝาก เอฟ ซี นะครับเพราะว่าไปหลายหม่องหลายที่ น้ำมันกะแพงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับไปหลายหม่องหลายที่ค่าน้ำมันกะ แพงและก็ไปไกลนะครับ ระยะทางเป็นร้อยกว่ากิโลหรือว่าเจ็ดสิบแปดสิบโลไปกลับก็ร้อยกว่าโลนะครับเนาะ ก็เลยทุนหน่อยบ่กล้าลงทุนนะครับแต่ว่าก็ยังมีน้ำใจนะครับ ลงให้ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี ชมถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยจัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ย้อนเบิ่งในคลิปย้อนหลังได้เนาะครับเนาะคือทั้งช่อง ของท่องใสพารวยแล้วก็ห้าเก้าแปดพารวยนะครับจะบ่กล้าที่จะสั่งคอนเทนต์เกินนะครับถึงว่าแม่นว่า จะ คนเบิ่งคนชมจะหน่อยก็สุดเทียวแหละแท้แต่ บุญเจ้าของนะครับเนาะ ถ้า เอฟ ซี บ่สงสารบ่กดไลค์กดแชร์ให้ก็คงจะไปเท่าละเล็กละน้อยแบบนี้นะครับแต่ว่า ก็น่าเสียดายเนาะครับเนาะถ้ามีผู้เขาเบิ่งเขาชมหลายๆก็ คงจะดีนะครับเพราะว่าสูตรเขาอยู่เรื่อยๆและสำนักที่ไปตามเขาอยู่เรื่อยๆก็ลองเบิ่งท่านใดที่เขามาเบิ่งใหม่เบิ่ง เขามาเห็นใหม่นะครับก็ย้อนเขาไปเบิ่งในคลิปได้นะครับสามารถตรวจสอบในคลิปย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าสมัยทุกมือนี่ เอฟ ซี เพิ่นก็ฉลาดแล้วเนาะครับเนาะ จะเบิ่งย้อนหลังว่า คลิปแต่ละคลิปหรือว่าไลฟ์สดแต่ละงวดออก มาวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทุกมือนี่เพิ่นเก่งแล้วนะครับ แอดก็เลยบ่กล้าที่จะ หลอกแก่ตัว เอฟ ซี ว่าเขามาเท่านั้นงวดเท่านี้งวดเนาะครับเนาะก็ให้เบิ่งย้อนหลังเอานะครับเพราะว่า ถ้าเว้าถ้าตัวไปแล้วจะผิดศีลผิด ผิดศีลผิด ในจิตในใจของเจ้าของเนาะครับเนาะก็เลยบ่กล้าที่จะหลอกแก่ตัวนะครับ คอนเทนต์ก็เบาๆขอให้เข้าก็พอนะครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มีสมุดปากกาไก่เขียนไว้นะครับ หรือว่าเขียนบ่ทันไก่แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แคปหน้าจอไว้เลย สำหรับสูตรนี้นะครับ น่าติดตาม นะครับ น่าติดตามสำหรับสูตรนี้ นะครับในงวดที่ผ่านมาก็มีบางท่านไปตัดออกคือแอดว่านี่แหละครับ ซื้อไม่ครบนะครับ ตัดออกบางเอิญออกตัวที่ตัดพอดีนะครับ งวดนี้มีแปดหางนะครับสองตัวแปดหาง นะครับ สองตัวมีแปดหาง หางที่เก้าคือตัวกันนะครับ สำหรับสามตัวมีสองหางนะครับห้าสามเก้า สองห้าสามนะครับ สองนี่ดับ ดับบนหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแค่สูตรเนาะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สองมีสิทธิ์มาได้หลักร้อยนะครับ ถ้ามามาได้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหมดสิทธิ์นะครับสำหรับบนนะครับลองเมืองวางวันนี้จะดับแท้บ่นะครับ มีสิทธิ์มาล่างได้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะความลาภจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เข้ามาซับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแก่ทางช่องนะครับ ทองใสพารวยและ ห้าเก้าแปด พารวยขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกๆท่านตามต่อกันในคลิปหน้าครับผม